พายข้าวโพดจากขนมปังที่มีไส้เยิ้มๆแบบเนี้ยมีเพื่อนๆคนไหนชอบกินกันบ้าง สิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็คือแป้งข้าวโพด เราจะใช้ของหมีคู่ดาว เราจะนำแป้งข้าวโพดเนี่ยไปละลายน้ำก่อนนะก่อนนำมาใช้ และตัวซอสข้าวโพดเนี่ยเราจะใช้เนยเค็มนมสดและน้ำตาลละลายเข้าด้วยกัน ส่วนตัวแป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้เนี่ยเราค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดนะเพื่อนๆ พอซอสข้าวโพดของเราเริ่มสุกเนี่ยเขาจะมีความข้นหอมมันน่ากินแบบนี้เลย ส่วนตัวพายขนมเนี่ยเราจะใช้ขนมปังตัดขอบและไข่ไก่หนึ่งฟอง ตัวขนมปังเนี่ยเราจะรีดให้เขาแบนเล็กน้อยเพราะเวลาใส่ไส้เนี่ยเราจะได้กดปิดขอบได้ง่ายๆ และตัวขอบขนมปังเนี่ยเราก็ป้ายไข่ขาวไว้นะ เวลากดแล้วมันจะได้ติดกัน เราจะทำการปิดขอบขนมปังด้วยปลายส้อมนะเพื่อนๆ ค่อยๆ กดให้รอบๆทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นก็นำไข่แดงเนี่ยมาทาบนผิวขนม เวลาอบออกมาสีจะได้สวยๆ ตอนอบเนี่ยเราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบนะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเราก็จะได้พายข้าวโพดขนมปังหอมๆไส้เยิ้มๆอร่อยแบบนี้เลย